สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับยามเที่ยงนะฮะ จันทร์30พฤศจิกายน 2563 ครับหลังจากที่คณะราษฎรนะครับประกาศที่จะ ไปชุมนุมในวันที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา จะโดนศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยว่าอยู่บ้านหลวงเนี่ยผิดหรือเปล่านะครับ วันที่2ธันวาคม อยู่ๆ ธันวาคมเมื่อคืนนี้นะครับที่คุณเพนกวินประกาศที่หน้ากรมทหารราบ11ครับ อยู่ๆคุณราเมศ รัตนชเวงครับ ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใด นะครับ มาบอกว่า ประชาธิปัตย์เตือนนัดชุมนุมศาลรัฐธรรมนูญในวันที่2ธันวาคม โฆษกประชาธิปัตย์เตือน อย่าชุมนุมเพื่อกดดันคุกคามกดดันศาลรัฐธรรมนูญวันที่2ครับ อันนี้น่าสนใจนะ พลังประชารัฐ ยังไม่ออกมา พูดอะไรเลยนะครับทำไมราเมศ แห่งประชาธิปัตย์ออกมานะครับ เชียร์คุณราเมศรอคนมาเปิดหน้านอสักทีนะครับ มีการปะทะกันผ่านทวิตเตอร์ของคุณราเมศนะครับนี่ฮะดูตรงนี้ก่อนนะครับดูตรงนี้ก่อนเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วนะ2ชั่วโมงที่แล้วนะครับ อันนี้คือมีคนเข้าไปเขียนนะ จุลินทรีย์ยังมีประโยชน์นะแต่จุลินทรีย์วิสิทธิ์โคตรไม่มีประโยชน์ไร้ประโยชน์ ยังงงว่ามาเป็นหัวหน้าพรรคและรัฐมนตรีได้ยังไงเหรอครับ คุณราเมศครับอย่างนี้ฟ้อง พรุ่งนี้มาใจล่มๆใจล่มๆแล้วก็คุณราเมศบอก ย้ำนะครับย้อนดูทุกคนคุณเก่งที่สุดในปัจจุบันทำประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรมากมายทั้งประกันรายได้ ประชาธิปัตย์มีประโยชน์ได้ประโยชน์เกือบ8ล้านครอบครัวทั้งเกิดตลาดต่างประเทศ ทั้งมีโครงการลดราคาสินค้าผลักดันเศรษฐกิจให้ดีผมเชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่สุดเลยครับโอ้โห แล้วก็ต้องรีทวีตตามสูตรของชีพทำหน่อยนะฮะ มารอเชียร์คุณราเมศ โอ้โหแฟนคลับประชาธิปัตย์อ่ะ นี่มาดูครับผมสงสัยนะ ถ้าคนแบบนี้ต้องเจอคุณราเมศอ่ะนี่ฮะ ราเมศติงไม่ควรชุมนุมเพื่อข่มขู่ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วทำไม พลังประชารัฐไม่ออกมาราเมศมาจากไหนครับ มาอ่านมติชนมากนะครับ ราเมศ รัตนชเวงโฆษกประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงกรณีที่ผู้ชุมนุมประกาศเดินไปศาลรัฐธรรมนูญวันที่2ธันวาคม 15 นาฬิกาว่าหลักการนี้ไม่ควรให้เสียเกียรติอำนาจตุลาการนะ นี่นะครับ โค้ดคำพูดนะครับโค้ดคำพูดบอก กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ควรไปข่มขู่คุกคามกดดันหรือทำหน้าที่การทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ชุมนุมอ้างเป็นประจำว่าต้องการเปลี่ยนปฏิรูปนะครับ ตอนท้ายหน่อยละกันนายราเมศกล่าวว่าขอเรียกร้องให้แกนนำ และแกน แอบผู้ชุมนุมไม่ควรเดินทางไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อข่มขู่กดดันการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญการอ้างว่าสิทธิเสรีภาพตาม รัฐธรรมนูญแต่ไม่ได้หมายความว่า ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายได้ที่สุดอยากจะให้ฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเหตุผลอย่าใช้อารมณ์และความสะใจปิดกั้นเหตุผล และอยากให้ผู้ชุมนุมตามรอยไม่อยากเห็นผู้ชุมนุมตามรอยรุ่นพี่ที่เคย ตามรอยมาโอ้โห ทำไมยังไปชุมนุมไม่ได้ครับคุณราเมศสิทธิตามรัฐธรรมนูญ เอ้าแปลกจังเลย นี่คือสงสัยนะครับว่าคุณราเมศเนี่ย อย่างไร คนที่ต่อไปศาลรัฐธรรมนูญทำหมดค่าราคาตัวเองมานานแล้วไปเดินเล่นที่ศาลหรือไปฟังพิจารณาไม่ได้เหรอถูกต้องใช่ ไม่มีใครกดดันศาลนี้ได้หรอกที่ผ่านมาเห็นกันอยู่เอาไว้รอฟังเหตุผลในกรณียกฟ้อง ดีกว่าจะพาตะลึงมากน้อยแค่ไหนถูกต้องครับ ไม่มีใครกดดันเลยนะกปปส.ปิดหน่วยงานราชการปิดหน่วยงานเลือกตั้งกทม.ปิดขบวนตามภาคใต้ แล้วก็เขาด่าทิ้งท้ายไว้หน่อย ราเมศเตือนม็อบอย่า ชุมนุม ราเมศ อย่าชุมนุมเอ้า มาแนวหน้าเหมือนกันฮะ นี่คงเป็นแถลงนะ ราเมศติงอย่าข่มขู่ คุกคามกดดันศาลรัฐธรรมนูญเหน็บความคิดไม่มีพัฒนานั่นแน่โหดูหล่อมาก อ่ะโอ้ยโทษฮะ รีทวีตหน่อยแล้วรีทวีตให้แนวหน้าหน่อยครับ แฟนรายการงงครับไหมครับงงไหม ว่าทำไมคุณราเมศถึงออกมา นะครับทำไมคุณราเมศถึงออกมาดูดิมีแถลงไหม ก็ไม่มีนะครับ พยายามดูอีกทีนะครับแฟนรายการว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง งงจริงๆยอมรับว่างงนะครับ โอเคครับแฟนรายการครับขอบคุณมากครับสรุปคุณราเมศ รัตนชเวง ก็ เตือนอย่าชุมนุมเพื่อคุกคามกดดันศาลรัฐธรรมนูญวันที่2นี้ครับ2 ธันวาคมคดีบิ๊กตู่อยู่บ้านหลวง นะครับผม ก็ดูว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะอยู่หรือจะไปนะครับ วันที่2 ธันวาคมนี้ส่วนใหญ่เขาก็เก็งกันแล้วว่ายังไงก็ อยู่แล้วศาลรัฐธรรมนูญแต่ จะดูว่าคำวินิจฉัยจะเป็นอย่างไร ขนาดคุณสมัครไปทำอะไรนะทำ กับข้าวออกทีวียังโดนเลย แล้วคุณประยุทธ์อยู่บ้านหลวงทำไมจะไม่โดนโอ้โห น่าสนใจคำวินิจฉัยมากครับ นะครับคืออยู่ต่อฟันธงอยู่ต่อไปเลยแต่ว่าอยู่ต่อแบบไหน ศาลจะยกเหตุผลอะไร นะครับผม ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ